สวัสดีตอน เย็นครับผม ที่บ้านในลานบ้าน นะผมฝึกสาวนะปลูก ผักนะปกติแล้วเธอจะไม่ปลูก เธอจะให้ผมปลูกนะเธอบอกว่าผมมือเย็น ความจริงแล้วไม่ได้มือเย็นมือร้อนหรอกนะ ล่าสุดเนี่ยเมื่อครึ่งเดือนที่แล้วเนี่ยผมเตรียมดินไว้อย่างดี แล้วก็ซื้อเมล็ดมาฉีกซองให้เธอปลูก เธอก็จิ้ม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 ลงไปนะก็มี ฟักทองญี่ปุ่น น้ำเต้าลูกยาวๆ แล้วก็มะระ มะระจีนนะฮะ เธอปลูกมันก็ขึ้นนะขึ้นทุกอ่างขึ้นทุกต้นนะฮะ วันนี้นะฮะ เพื่อประหยัดพื้นที่นะผมไปซื้อไวเมดมาม้วนหนึ่ง <laughs> นะครับผมยี่สิบห้าเมตร นะฮะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท นะฮะ ผมมาม้วนรอบท่อท่อหนึ่งเมตรนะฮะก็ตัดไวเมดนะเอาพายดีคูณเข้าไปนะฮะหนึ่งเมตรคูณกับ สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งหก ก็ประมาณเมตรยี่สามเมตรยี่สิบนะฮะแต่ผมตัดสามเมตรห้าสิบ เพื่อที่จะ ให้เกี่ยวกันหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งตารางแล้วก็ แล้วก็ล็อก นะครับผมนะฮะ ดูตัวนี้เห็นไหมนะผมเกี่ยวหนึ่งตารางแล้วก็ล็อกกันไว้นะครับผม ตอนนี้ผมทำค้างไว้แล้วสี่อ่างสี่อ่าง นะครับผม แต่ละอ่างเนี่ยต้นทุนของไวเมดก็ประมาณสองร้อยบาทไม่ต้องใช้เสาไวเมดจะแข็งแรงของมันด้วยตัวเองนะฮะ มันเป็นรูปทรงกลมแล้วก็มีท่อค้ำอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว นะครับผมนะฮะก็ทุกท่านก็ลองใช้ไวเมดนะฮะไปทำค้างปลูกที่บ้านดูนะฮะผมเคยใช้มาใช้ได้อยู่สิบปียังใช้อยู่นะฮะอยู่ที่หลังบ้านนะอยู่ในสวน นะครับผมนะ ก็ทำค้างครั้งเดียวใช้เป็นสิบปีนะปลวกก็ไม่กินเพราะเป็นเหล็กแต่จะขึ้นสนิมหน่อยไม่ใช่ปัญหานะฮะเพราะฉะนั้นปลูกผักใครๆก็ปลูกได้เพียงแค่เตรียมดินให้ดี นะฮะแล้วก็ รดน้ำนะเตรียมดินดีน้ำดีแดดดี เอาใจใส่ดีก็ได้กินผลผลิตที่ดีนะ สาวก็ปลูกได้นะมือเย็นมือร้อนปลูกได้หมดครับผมสวัสดีครับผม